ถึงท่าเรือวัดบางบางน้ำผึ้งนอก จาก เอ่อ ตลาดนัด ตลาดบางน้ำผึ้งก็มาที่นี่ก็สองกิโลเมตร กับห้าเมตรนะ เราจะพาไปฝั่งบางนา คนเยอะพอดีเรือมาพอดี คนมาเที่ยวตลาดเยอะฮะ มากะเฮีย นักขุน <laughs> ถ้าใช้บริการวินมอเตอร์ไซค์ก็คนละสิบห้าบาทสองคนยี่สิบบาท วัดบางน้ำผึ้งนอก อุโบสถหลังใหญ่ เห็นโดดเด่น ทางงาน คนจักรยานมาเที่ยว นี่ฝั่งคนลง ฝั่ง ฝั่ง ยวดยาน ลง วันนี้จักรยานปั่นมาเที่ยวเยอะฮะ น้ำลงเยอะฮะโอ้โหแห้ง เห็นตลิ่ง มีรถตู้ สาม สามคนสิบห้าบาทคนละอ๋อแล้วครับขอบคุณครับ โอ้ยน้ำแห้งคอเลย เราไปจะไปนู่นท่านู่นวัดบางนานอก นู่น เรือเรือ โอ้ยอุ้ย คนกระได โอ้ย อืม แม่ เอียงแล้วเอียงอีกเจอลม บรรยากาศ มีเรือสิ ฝั่งนู้นฝั่งคลังน้ำมันปตทเลียบไปทาง อ่า ทางรถไฟสายเก่า ไม่รู้จะซูมถึงหลังคานั่นอะไร อ่ะ มองไม่เห็นนะเบอร์ซูมไม่ดี นี่ที่คนขับ คนฝั่ง บางนาใช้ทางนี้เยอะฮะเพราะลัดมาก
แล้วนี่มันเป็นลงบางนาตรงไหน
ไอ้วัดบางนานอกอ่ะ ไอ้ที่ตรงไปแล้วก็ไอ้โปอ่า สรรพวุฒินะแยกสรรพวุฒิแล้วก็ตรงไปก็แยกบางนาเลยแล้วเลี้ยวขวาไปอีกก็ กิโลสองกิโลก็ถึงไอ้นั่นแหละ
ถ้าเอาไปลงใกล้ๆสะพาน
อ่าลงสรรพวุฒิเลย ดีกว่าไม่ไหวสุขุมวิทแย่ถนนรถมันเยอะ ถ้าเกิดไปบางนาผมมาทางนี้ชอบไปทางเนี้ย
ไม่เรือตรงนี้
อ่าลงเรือทางนี้ดีกว่า
แล้วเรือใหญ่ด้วยสบาย
อ่า
ไม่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 น่า ตอนนั้นไปขึ้นท่า
อ๋อไอเรือเล็กเนี่ย
ที่ไปลงออกไปข้ามไปของไปคลองเตยอ่ะ
อ่าของเตยโอ้ <laughs> ทางนู้นแพงด้วยนะสิบยี่สิบ
ยี่สิบ
อ่า
แล้ววันนั้นมากับไอ้เฮียตีอ่ะ
อ่า
โอ้ยขึ้นเรือลงก็ลำบาก
อ่า ทางนั้นโดยมากทัวร์มาทางนั้นอ่ะไอ้พวกทัวร์ ทัวร์จากไอ้สุขุมวิทน่ะไอ้ที่ พาทัวร์มาเที่ยวฝรั่งให้มาที่มาถีบรอบอ่ะ
วันนั้นคืออยากจะลองนั่งเรือแล้วขี่ไป
อืม
เรือก็ลำนิดเดียวสามคนก็ตัวใหญ่ๆนะ
<laughs> เจอเฮียอุ๊เชียร์ตีไปคนเดียว แย่แล้ว
ขึ้นลงก็ไม่สะดวกแค่แค่ตัวใหญ่
ฮะ ใช่ ทางนี้ดีหน่อย
ที่พอๆกับเรือที่เราตอนนั้นไป มหาชัยนะ
โทษนะครับ เดี๋ยวได้ไปนู่นวัด เข้าวัดบางนานอก ไกลๆนู่น มีปล่อง โรงงานอะไร จากวัดบางน้ำผึ้งนอก ดีวันนี้ไม่ร้อนนะมีเมฆมาบังพอดี ลมแรงพัดฉิวเลยติด แม่น้ำ น้ำลงเยอะฮะเห็นโคลน เต็มพื้นที่ กำลังดีกัน เพื่อน เพื่อนผมพูดอนันต์อยู่แถว <laughs> สวัสดีครับ สิบเอ็ดโมงสิบหก ไหวโอ้ ผ่านหัวหินแล้วไม่ต้องกลัว
ขึ้นไปอะไรเงี้ย ไปที่เราอายใช่ไหม อ้าวมันไม่ไหวไปช่วย
กลับเรือ ขอเรือให้ผ่านไปก่อน ลมเย็นนะลมดี ชะลุยชะลุย ว่าวิ น้ำกระทบคลื่น เรือกระทบคลื่นแตกซ่า วัดบางน้ำผึ้งนอก วันนี้จะไป แบริ่ง ไม่มีไฟ จากแยกริมน้ำลำพูตรงนู้น จะเป็นท่าเสา เห็นตรงนู้น ต้นลำพูที่จะมีสะพาน ข้ามมา ข้ามกันที่จะไปท่า สะพานเล็กๆเลาะตาม บ้านคนตรงนี้เป็นสะพานข้ามมาอีกทีนึง ลองนะเข้ามา เสร็จแล้ว แล้วจากสะพานพุทธไปก็จะออกปากน้ำ ถึงนะครับท่าเรือวิ่งมา ประมาณ ห้าหก นาทีนะ โอ้ยคนบานเลยรอกัน เดี๋ยวฝากข้ามไปก่อน ทั้งมอเตอร์ไซค์ และทางนี้เป็นทางลัดเพื่อไปบางแยกบางนาสะดวกนะที่นี่ มีคนให้อาหารปลาสวายกันที่ท่า อภัยทานเขตอภัยทาน เตรียมตัวฮะ สิบหก หกเจ็ดนาทีฮะเจ็ดนาที ก็ถึง เดี๋ยวรอให้เขาลงให้หมดก่อนดีกว่า วัดบางมะนอก ยี่สิบสามนาทีสิบเอ็ดโมงยี่สิบสาม เจ็ดนาทีพอดีฮะ ให้มอเตอร์ไซค์ไปก่อนดีกว่า ปัง อ๋อต้องรอให้คนขึ้นไปหมดก่อน มอเตอร์ไซค์ถึงจะไปไม่งั้นเดี๋ยวไปชนกับคน คนลง แล้วเราก็ไป <laughs>
นั่งฝั่งไหนก็ได้อยากนั่งก็นั่ง
คนไปเที่ยวตลาดบางน้ำผึ้งเยอะครับ
น้ำ
<laughs> นั่นแหละเดี๋ยวออกแยกบางนาเลย
ครับ
ปั่นออกไปเดี๋ยวจะเจอแยกสรรพวุธ จากสรรพวุธก็จะไปแยกบางนา เส้นทางรถไฟสายเก่านี่ ถ้ารถบรรทุกไม่เยอะก็น่าจะปั่น ดีฮะแต่นี่รถบรรทุกเยอะมาก ช่วงรถเข้าเยอะๆนี่โอ้โหแย่เลยถ้าเลี้ยวขวาจะไปเข้าสะพานพาย เลี้ยวซ้ายไปถนนพระรามสี่ วันนี้ฟรีฮะ ไม่เปิดไฟเขียวไฟแดง ให้ตัดสินใจกันเองแยกวัดใจตอนนี้วันนี้วัดใจสรรพวุธครับ ออกมา สองจุดสี่เก้า ออกมาสามร้อยเมตร เราจะปั่นต่อไปที่แยกบางนาเลย บ่อยไหม เหรอ <laughs> แต่มันอันตราย ไอ้วันธรรมดามันอันตรายรถ รถบรรทุกมันเยอะอ่ะโอ้โหบางทีมันโอ้โหวิ่งกัน ฮะ ที่ศาลจังหวัดพระโขนง สำนักงานอัยการจังหวัดพระโขนง ศูนย์ฝึกอารมณ์เยาวชนบ้านอุเบกขา เปลี่ยนแกหน่อย อันนี้รถโล่ง รถบรรทุกแทบไม่มีเลย Real Wood Factory Outlet บางนา ถ้าวันธรรมดาไม่แนะนำให้ปั่นเส้นทาง สรรพวุธนะเพราะว่า รถมอเตอร์รถบรรทุกเข้าไปที่ภาคเหนือ เยอะฮะ ศูนย์แรกรับเด็กเยาวชนบ้านเมตตาอยู่ที่นี่ฮะ ศูนย์ใหญ่ ไม่ใช่อีสต์บางกอก เซาท์อีสต์บางกอก วิทยาลัยเทคโนโลยีอัฐพานึก โรงเรียนอัธวิทย์ อภันปฐม มัธยม สมาคมตั้งตระกูลแห่งประเทศไทย แซ่ตั้ง ครับจะถึงแยกบางนาแล้วจะเลี้ยวขวาไป ซอยลาซาลที่มี วันนี้มามี ตลาดนัดจักรยานขาย ไบรตันซูท ตรงไปก็จะไปชลบุรีบางนาตราดนะ เหลือเฟือ เวลาอีกร้อยสี่สิบหก สองนาทีกว่าๆนี่ก็เป็นชุมชนตลาดสี่แยกบางนา จะเลี้ยวขวาครับ มาถึงนี่ก็สี่กิโลเมตรกับ สิบหก สิบเจ็ด สี่กิโลเมตรสิบแปดนะ ก็สองโลประมาณสองโลฮะออกมา จากท่าเรือ วัดบางนานอก เดี๋ยวจะเลี้ยวขวาไป ซอยแบริ่งครับ จากแยกบางนาก็จะผ่าน เลี้ยวเข้าสุขุมวิทก็จะผ่านไบเทค บางนา ถ้าไม่อยากปั่นกลับก็มีรถไฟฟ้า ไปลงสักแถวอโศกนะ แล้วปั่นกลับอีกทีก็ได้ มีสถานีบางนา ไปสมุทรปราการเก้ากิโล มีกรมอุตุนิยมวิทยาอยู่ที่นี่ครับ สถานีบางนา กรมอุตุนิยมวิทยา ปั่นเรื่อยๆฮะเห็นข้างหน้าก็แยก สถานีลาซาล ระวังรถออกจาก จะข้ามฝั่ง อ๋อสนามกีฬาพุทธอนันต์กองทัพเรือเมื่อกี้เจอกลุ่มพุทธอนันต์นะ ใช่ ไปเมืองโบราณ Ancient City สถานอากาศบางปูฮะเส้นถนนสุขุมวิทสายเก่าเป็น สายเก่าที่ไป ตราด รถติดครับ จะมี รถติดหน่อยเพราะว่า ใต้ สถานีลาซานี่มีป้ายรถ แล้วก็จะติดตรงซอยแบริ่งนะแล้วก็รถแท็กซี่จะจอดเยอะ ไม่รู้เขาขายบนสถานีไงใช่ไหม น่าจะใช่นะ
สถานียังไง ผมไม่แน่ใจนะ
ถึงซอยลาซาแล้ว จากนู้นก็มา ห้ากิโลสี่สิบเก้าเมตร เขาจบตรงนี้ก่อนนะ แยกลาซานถนนลาซาน